สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับผมใน The Moss Channel นะ วันนี้เราจะมาเล่น Poke Saga กันนะครับผม ซึ่ง อี พี หนึ่งวันนี้นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำโปเกมอนที่ควรใช้ในเริ่มต้นนะ แค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะ อันนี้คือทีมสี่นี่คือทีมที่ผมจะมาแนะนำนะ ช่วงเริ่มช่วงเริ่มต้นเนี่ย เชื่อกันว่าต้องมีทุกคนแน่นอน เกือบมันเกือบทุกคน บางคนจะไม่มี โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็คือลิซาดอนครับผม ผมเชื่อว่าตัวนี้ทุกคนต้องมีแน่นอนครับผม โอเค ก็ทำไมถึงเลือกตัวนี้นะ ก็คือตัวนี้ควร ควรปั้นแหละ เอาง่ายๆ มันควรปั้นนะผม มันช่วยทีมได้เยอะนะ โอเคครับ เรื่อง skill เนี่ย ผมชอบมันนะ skill มันดี ท่า Flare Blitz ครับผม เป็นท่าโจมตีแบบกลุ่มท่าไฟนะครับ Special Attack ครับผม ท่า Flamethrower ครับ เป็นท่าโจมตีแบบกลุ่มเหมือนกันครับ เป็น Special Attack ครับผม ธาตุไฟนะ Wing ท่าบินนะครับผม เป็นท่าโจมตีแบบกลุ่ม Special Attack ครับผม Dragon Claw นี่โจมตีแบบโจมตีแบบเดี่ยวครับผม ธาตุมังกรนะ Special Attack อันนี้ต้องรอเวลสามสิบก่อนถึงจะได้ โอเค และส่วนอาวุธที่ผมใส่นั้นก็จะเป็นนี่ครับผม Dragon Teeth นะครับผม มันจะเพิ่มพลังให้โปเกมอนธาตุมังกรธาตุบินได้ความมืดนะ จะเพิ่มพลัง skill สิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออัปเกรดครบนะ โอเค ซึ่งของผมเป็นธาตุบินไง มังกรตัวนี้ลิซาดอนน่ะ โอเค ตัวที่สองที่แนะนำนะครับผมก็เนี่ยครับ จูไคครับผม หรือร่างแรกที่เราเรียกกันว่าคิโมริครับผม ตัวนี้นะครับผม status ของมันนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับผม ก็พลังชีวิตก็เยอะอยู่นะ โจมตีพิเศษนี่ตัวนี้จะเน้นไปโจมตีพิเศษนะครับผม สามารถใช้ในช่วงแรกได้ดีมากครับ skill ครับ มาดูกับ skill กันดีกว่า skill ตัวนี้ผมจะขอเลือก เอ้ยขอ ขอเลือกจากข้างล่างนะ ก็คือ skill ตัวนี้แป๊บนึง โอเค skill ตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ย Lux Rent Lux Rent นะครับผม เป็น skill ตั้งรับครับผม เป็นการเพิ่ม Special Attack ให้ตัวเองนะ Double Double Speed นะครับผม เป็นธาตุมังกร Special Attack นะครับผม Bura Burst ครับผม เป็นการ buff ตัวเองเพิ่มความเร็วนะ Leaf Blade ครับผม เป็นธาตุพืช Special Attack นะครับผม อันนี้ติดขีดได้ง่ายมากครับผม Leaf Storm ครับผม เป็นธาตุพืช Special Attack ครับ ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ พิเศษนะครับ ถ้าเกิดในพี่ของเราเหลือน้อยครับ มันเราก็จะได้การรีเลือดนะ โอเค ส่วนการอัพนี่ครับ อัพง่ายมากครับผม วิธีการอัพก็ง่ายๆอ่ะ ก็แค่ทำความสนิทกับเวลให้พอแค่นี้ครับผม ก็ได้ละ โอเคเนาะ ส่วนตัวที่สามครับก็คือ มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เออ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ เออ ง่ายๆ ก็ตัวนี้จะเน้นไปทางกายภาพครับผม ครับ โอเค ก็แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ปั้นแล้วนะ เนื่องจากผมได้เดลิวมาแล้ว เอาไปตีบอสบอลโลก ท่าแรกครับผม Water Column ครับผม เป็นท่าไม้ตายนะ จะสร้าง เอ่อสร้างความเสียหายธาตุน้ำ Attack ครับ เป็นโจมตีแบบเดียวนะ Water Cannon นะครับแบบเดียวครับผมธาตุน้ำ Attack ครับ Surfing ครับผมธาตุน้ำ Attack ครับ แบบหมู่นะ Split Up นี่ธาตุความมืด Attack ครับผม แต่มันจะทำ damage สามครั้งนะ ต่อหนึ่ง turn โอเค แล้วก็อาวุธที่ใส่ก็ นี่ฮะ Mysterious Water Drop ครับผม จะเพิ่มพลังให้ธาตุน้ำครับผม น้ำแข็งแมลง เพิ่มพลัง skill สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็เหมือนกับเขี้ยวมังกรนั่นแหละครับ เออ ลืมไปตัวนี้ จูใครไม่กล้าครับ ผมใช้ Magnet ครับผม จะเพิ่มธาตุไฟธาตุพืชธาตุ Fairy ครับ เพิ่มพลัง skill สิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออัปเกรดครบนะ โอเค ก็ความสามารถเหมือนกันครับ แค่ธาตุไม่เหมือนกัน โอเค คือตอนเนี้ยผมไม่ได้ใช้ทีมนี้ครับ ผมใช้ทีมนี้ นี่นี่นี่ทีมนี้ฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำทีมของผมก่อนนะ ตอนนี้ที่ใช้ก็ จูไคครับผม ก็เกงก้าครับ เกงก้านี่ผมจะไอเนี่ย เซตแรกนะ ผมเอาไปตีบอสโลกนะ แล้วก็ใช้บางด่านด้วย ก็คือทำไมครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่เกงก้าครับผมทำไมถึงเอาไปตีบอสโลกครับผม ทำไมเอาถึงไปตีบอสโลกนะครับผม ก็คือง่ายๆครับ ท่านเห็น skill Hex ไหมครับ Hex Hex มันจะเป็นการลด Def แล้วก็ Special Def ครับผม แล้วก็ Attack แล้วก็ Special Attack ครับ ลดหมดเลยครับผม ถือว่าเยี่ยมครับผม แล้วก็พวก skill พวกเนี้ย ก็นะธรรมดาครับผม ไม่ได้ดีเลยมาก โอเค แล้วก็ทำไมถึงเลือกจูไคครับผม ง่ายๆครับ ถ้าเกิด skill ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยออกมาครับผม ท่าทุกท่าครับยกเว้นท่านี้ ท่านี้ท่านี้ท่านี้ครับ โจมตีครับ damage หมื่นขึ้นนะผม จริง อันนี้จริง ตัวนี้ติดคีย์ครับ อันนี้จะสร้างความเสียหายสาม damage ต่อหนึ่ง turn เหมือนกันนะ อืมตัวนี้ติดคีย์ประมาณหมื่นกว่า ต่อหนึ่งครั้งนะ โอเค ก็คือสามครั้งก็สามหมื่นนะผม ส่วนเดลิวนี่ผมบอกได้คำเดียวว่า damage แรงสุดในนี้นะครับผม อืม damage แรงสุดในนี้แล้ว ถ้า Thunder ครับ โดนไปก็ อันนี้โดนแค่ครั้งเดียวนะครับ หมื่นห้าถึงสองหมื่นนะผม Thunder Punch นี่อยู่ที่ประมาณเก้าพัน เจ็ดพันถึงเก้าพันนะครับ Focus Blast นี่อยู่ประมาณเก้าพันนะ Dragon Wave นี่สร้างความเสียหายอยู่ประมาณสี่ถึงห้าครั้งนะ ก็ครั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณพันสองพันนะ โอเค ส่วนอาวุธที่ผมใช้แต่ละตัว แอร์ไอจูไคนี่รู้ไปแล้วเนาะ มาเกงก้าครับผม เกงก้านี่จะใช้เป็น Black Ribbon ครับ บวกสามครับผม อันนี้ผมไปสุ่มเจอในด่านนะครับ ด่านยอดเยี่ยมนะ โอเค อันนี้ใช้ First Strike Claw นะครับ เป็น เอ่อใส่แล้วจะเพิ่มความเร็วนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่าลืมท่านผู้ชมอย่าลืมดูนะ ว่าตรงนี้มันบวกเลยนะ มันบวกด้วยใช่ อย่าลืมนะมันบวกด้วย อย่าลืมดูกันด้วยล่ะ โอเค ส่วนทีมนี้ ไอทีมนี้ผมไปทดลองนะทดลองลูเกีย ก็เลือดมันยังไม่เต็ม เลือดมันยังไม่เยอะ ไอทีมนี้ผมก็ไปออกนี่นะ เอาไปตีไอโปเกมอนวุ่นวายนะครับผม เนื่องจากจูไคนะฮะ จูไคจะเบาบ้าเอ้จะเปราะมาก จะเปราะมากครับผมลิ้นพันมาละ จะเปราะมากครับผมตัวนี้ จูไค ไอเรียกก็ใช้ได้แหละ ผมก็เลยเปลี่ยนจากจูไคเป็นนี่ฮะอิเลบูนะครับผม อิเลบูนี่หาง่ายๆครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะสอนวิธีหาโปเกมอนที่ผมแนะนำมาก่อนนะ โอเคครับเริ่มที่จูไคครับผม ให้ท่านเข้าไปที่ฝึกครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้นะ เข้าไปที่เขตรับโปเกมอนครับผม โอเค ให้ท่านนี่ครับ นี่ครับ เขตระดับต่ำฮะโซนโซนธรรมดาครับผม มันก็จะมีพวกโปเกมอนพวกนี้นะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ทิโก้ครับ หรือคิโมรินั่นเอง เจ้าตัวนี้ครับจะแปลงร่างเป็นร่างสองผมไม่รู้ชื่อ ร่างสามชื่อจูไคครับผม โอเค แล้วก็กดรีได้นะ กดรีก็กดไปฮะ ก็คือมันออกง่ายอยู่นะ เออ ออกง่ายอยู่ แต่มันบางทีก็ไม่ออกนะ โอเคครับ อ่า ตัวแรกนะครับ ตัวที่สองก็ ชา เอ้ยลิซาดอนครับผม ลิซาดอนนี่จะลิซาดอนนะ ลิซาดอนสามารถ หาได้ก็คือ สุ่มได้ครับผม เอ้ยจับได้ครับผม แล้วก็แต่ไม่ต้องจับหรอกครับ เริ่มต้นมันมีอยู่แล้ว ยกเว้นท่านไม่ไม่พอใจกับ นิสัยของมันนะครับผม โอเค ต่อไปครับเฟอร์ราริเจตอะไรไม่รู้ฮะเฟอร์ราริเจต ให้ท่านเข้าไปที่ผจญภัยครับผม ให้เล่นด่านไปเรื่อยๆครับผมรู้สึกอยู่ รู้สึกจะอยู่ด่านไหนเอ่ย นี่ครับผมจะอยู่ด่านที่สามของ map นะ โอเค ด่านนี้แนะนำให้ใช้ธาตุพืชนะ ก็คือคิโมรินั่นเอง จับไปก่อนนะคิโมริเนี่ยรีบต้องรีบจับไปนะ มันช่วยได้เยอะมากนะครับผมคิโมริอ่ะ นี่นะคิโมริมันจะสามารถช่วยพวกนี้ได้นะ แล้วเราก็จะได้นี่มาครับ นี่คือร่างแรกครับวาดิโนโกะครับผม ร่างสองก็รู้สึก ชื่อโครโคนอล นะครับผมโครโคนอลในภาษาอังกฤษนะ โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ